เด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศ ช่วงดำนาพี่น้อง เผื่อใครคิดถึงบ้าน นี่ได้เห็นบรรยากาศบ้านนอก สวยบ่พี่น้อง ท้องฟ้าสีฟ้างามจริงๆ แต่ว่าดินนี่แห้งมาก แตกมาก หญ้าหวานที่เอามาปลูกตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ยังจักต้น โอ้ เบิ่งหมากเขียบกันพี่น้อง หมากเขียบ เอาไปบ่มได้แล้วนี่ ตัวขี้คร้านเด็ดเด้ สามหน่วย พี่น้อง อมชมพูเลยค่ะ ปีแล้วดกดกพี่น้องเอ้ย ปีนี้มันแล้งแฮงอีหลี ตายเบิด มันก็จะเป็นกล้วย เศรษฐกิจพอเพียง มีกินทุกอย่าง แต่ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินในกระเป๋า มีแต่ของกิน ก็จะมีเครือบักบวบ เครือบักทู่ ตรงนี้ก็จะเป็นหมากถั่ว ถั่วปี นี่พี่น้อง บักถั่ว ก็มีบักเผ็ด นี่พี่น้อง ปีนี้โชคดีแฮง โชคดีแฮง บักผีพวนมาเกิดใกล้ปากพี่น้อง โอ้ย ผีพวนน้อย เป็นพันธุ์น้อย นี่มาเกิดใกล้ๆ ซุปีสิเกิดอยู่กลางน้ำกินบ่ได้ ปีนี้แบบ เอามาชิมหน่อยสิ หอม กินบักผีพวน ตรงน้ำคลอง ขี้ฟ้า ตรงนี้ก็สิเป็นลีน้อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมายามลี จักลีบ่พี่น้อง มันก็สิเป็นหม่องน้ำไหลนี่ ไหลมาจากไฮ่นา ก็จะลงไปในนี้ มาขี้ต้อยมายามลี อึ๊บ เราจะได้อะไร ดูสิ อือหือ จะบักหอย บักหอยกับงาไม้ บ่เอาดอก ขี้คร้านแกะ ขี้คร้านมัด อันนี้เป็นต้นข่าแดง สิง มึงอย่าบอกนะ เพิ่งตื่นตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย <laughs> โอ้โห นอนอะไรวะ ไม่ดูบ้านเมืองเขาเลย เขากลับบ้านเป็นปีแล้ว แซ่บเลยเด้พี่น้อง ข่านี่ฮะ เบิ่งสิหลกมาให้เบิ่ง พี่ต้อย ถอนมาให้เขาพี่ดูสิ เร็วๆ เป็นข่าแดง อร่อยมาก เอาไปกินกับจ้ำปลาแดก เออ มันอยากแก่แล้วพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ย นี่ ดอกเพิ่นก็แซ่บ กินกับป่น กินกับนึ่งปลา เบิ่งพี่น้องพุ้นนะ มีแต่ติ่งล้วนๆ เลยอะ อือหือ น่าไปตำมากเลย แล้วมีบักลิ้นไหม้พี่น้อง บักลิ้นฟ้า มันก็สิเป็นมะระขี้นก นี่ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูพี่น้อง ว่าอันเพิ่งห่อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบักเขียบ บักเขียบห่อด้วยถุง อันนี้เขาเรียกว่าถุงอะไรนะ ดีๆ พี่น้อง ห่อถุงอันนี้ ลาเพิ่นสุก เพิ่นสิสุกคาถุง แซ่บ หวานหอม ดกมากปีนี้ อันนี้ก็เป็นหมากอินทผลัมพี่น้อง แต่ว่างามันหัก งามันหักมันก็เลยเหี่ยว เหี่ยวแห้งคาต้นเลยพี่น้อง ถามว่ามันอร่อยไหม มันหวานไหม ตอบอย่างมั่นใจเลยว่า หือ <laughs> ฝาดมาก เพราะว่างามันหักพี่น้อง ป๊าด คือดำแล้ววะ บาด <laughs> ว่าแต่เห็นมันใหญ่ปานนี้